Of Silence นะครับหรือว่า 60 นาทีของความเงียบนะเป็นเทคนิคอันนึงนะครับที่เราสามารถใช้เพื่อมาโฟกัสตัวเองมาทบทวนตัวเองนะครับเขาจะแบ่งเวลา 60 นาทีเป็นแบบนี้นะครับ 30 นาทีแรกนะครับเป็นเวลาที่มาทบทวนเป้าหมายของตัวเอง โดยแบ่งเป็น 10 นาทีแรกนะครับ เขียนเป้าหมายของตัวเองระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวนะ10 นาทีที่2ครับเป็นช่วงเวลาที่เรามาดูว่าเป้าหมายของเราที่วางแผนไว้เนี่ยเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างหรือยังลงมือไปถึงไหนแล้ว แล้ว 10 นาทีสุดท้ายนะครับมาทบทวนว่ามันมีอุปสรรคอะไรมีอะไรที่ยังทำให้เราเป็นปัญหาทำให้เรายังไม่สามารถทำได้ตามเป้า อีก 20 นาทีครับจะเป็น 20 นาทีที่ได้ศึกษาหาความรู้ได้อ่านหนังสือ แล้วก็พยายามสรุปสิ่งที่เราได้นะครับจากการอ่านโดยการเขียนออกมาเลยนะครับ แล้ว 10 นาทีสุดท้ายครับ เราจะใช้กับการอยู่กับตัวเองทำสมาธินั่งสมาธินะครับ แล้วก็ไม่ไปโฟกัสกับสิ่งภายนอก กลับมารับรู้แต่ในภายในนะครับ ถ้าเราสามารถทำ 60 นาทีนี้ได้ทำ Sphere of Silence ได้ จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะครับ